สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ขอให้คำแนะนำที่ดีปรากฏผ่านจากหน้าไพ่ค่ะ แล้วก็ขอให้ข้อมูลที่ได้สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้จริงๆค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ ทุกๆอย่างที่ไพ่จะปรากฏขึ้นมาให้เห็น อาจจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันก็ได้แล้วแต่จริงๆว่าเขาจะส่งข้อมูลใน record ไหนออกมาหาเราเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราจะกลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ป่านฝากกันเอาไว้ก่อนที่จะเปิดไพ่กันประมาณนี้ค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้กลับมาใช้เป็น Original Rider Waite เลยค่ะ แบบไม่มีขอบเป็น borderless คำที่ได้มีความรู้สึกของการ back to basic มากๆ นั่นก็คือ อยากให้เรากลับไปอยู่ในพลังงานอะไรที่มันสามัญมากๆ ความรู้สึกอะไรที่มันเป็นธรรมดามากๆ แต่เราเริ่มลืมเลือนมันไป อย่างเช่น รักมากก็เริ่มหวงมาก คิดถึงมากๆ ก็เริ่มวอลแวร์มากๆ อยากจะได้คำตอบมากๆ ก็ยิ่งวุ่นวายใจมากๆ มันเกินกว่าความธรรมดาของการใช้ชีวิตเราเกินไปไหม ลองฝากเป็นข้อคิดเอาไว้กันในอาทิตย์นี้อะค่ะว่าเรากำลังลืมความสบายใจธรรมดาธรรมดาที่วันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุข เราไม่ได้เหมือนแบบผูกตัวเองไว้กับใคร หรือผูกตัวเองไว้กับเรื่องของความสัมพันธ์ขนาดนี้แล้วไหม Weekly Love Reading ค่ะใบแรกเป็น Page of Pentacles กลับหัวค่ะ แล้วก็กำลังจะตามกันมาด้วย เอ่อ Knight of Wands Hierophant กลับหัวค่ะ อืม วันนั้นที่ทำไลฟ์กันไป ปั่นก็เห็นพลังงานของ Hierophant กลับหัวเนาะ เอ่อ อันนี้อยากจะฝากเช็คกับผู้ชมทุกคนเลยค่ะว่าช่วงนี้เราอยู่ในทิศทางประมาณไหน เราไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติในความตามความเชื่อความศรัทธาของเราบ้างไหม หรือเรามัวแต่เหมือนแบบว่ากังวลอยู่วุ่นวายใจอยู่ลำบากใจอยู่จนมันทำให้เราเหนื่อย แล้วเราลืมลืมทางด้านของการส่งเสริมจิตใจให้มันสูงขึ้นสบายขึ้นสงบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะตรงเนี้ยมันทำให้เราติดอยู่กับ Ten of Cup กลับหัวและมันทำให้เราเหนื่อยเกินไปจริงๆและกับกับแค่บางเรื่องที่เอาเข้าจริงถ้ามองดูดีๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตแต่เรากำลังจะสร้างให้มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเราอย่างเช่นเอาเรื่องของเขามาผูกกับจิตเรามากๆแล้วมันทำให้เราลืมไปเลยว่าเราต้องมีความสุขกับทุกๆอย่างรอบๆตัวเรานะไม่ใช่แค่ต้องมีความสุขเพียงเพราะว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากเรื่องของความรักกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Justice กลับหัว โอ้ ไพ่กลับหัวค่อนข้างเยอะแล้วอะ เอออาจจะเป็นอาทิตย์ที่มันเหนื่อยทางด้านความรู้สึก ของตัวเราเองกับในมุมของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ได้ค่ะ ขอใบสุดท้ายเพื่อ อ่านทั้งสเปรดตรงนี้ได้เป็น Ten of Wands กลับหัว อืม สิบขึ้นสองใบอะค่ะ มันกำลังร้องแล้วบอกว่า เออ แบกภาระไว้เยอะเกินไปแล้ว แบก แบกความคิดมาก แบกความไม่สบายใจเพราะเรื่องของคู่เอาไว้เยอะเกินไปแล้ว ลองหาอะไรที่จะช่วยแบ่งเบาความรู้สึกตรงนี้ ให้มันดีขึ้นหน่อยหนึ่งดีกว่าค่ะ ตอนนี้ตัวเราเองอาจจะเป็น Knight of Wands มากๆ เป็นคนที่พยายามอยากจะให้เรื่องของความรัก ให้เรื่องของความ รู้สึก ที่มีให้กับใครบางคนอ่ะ มัน เป็นจริงให้ได้ หรืออยากจะเอาความรู้สึกของเรา ไปบอกเขาไปสร้างให้มันเกิดเป็นผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวัง แต่ลึกๆเราแบบ เรารู้ว่าเราอยากทำ เรารู้ว่าเราอยากบอก เรารู้ว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเดินไปในทิศทางที่ดีมากๆ แต่เราอาจจะเหมือนกล้าๆกลัวๆอยู่ว่าจะบอกดีไหม จะยังไงดี จะแอบส่องต่อไปดีไหม อยากจะชัดเจน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลที่ดีไหม ไอการที่มันมี passion อยู่ในตัวเรามากๆ มันมีความชอบ มันมีความรู้สึกดีให้กับใครบางคน อย่างเยอะขนาดนี้มากๆ แต่มันไม่ถูกส่งต่อออกไป มันเลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า เรากังวลในเรื่องราวของอนาคตว่าเราจะผิดหวังไหม เราจะทุกข์เพราะว่าเขาไม่ตอบรับความรู้สึกเราไหม หรือเรากำลังแอบชอบใครที่มันไม่ควรจะแอบชอบอยู่ไหม ที่พูดในมุมนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ยังเห็น Hierophant กับหัวกับ Justice กับหัวให้ระวังในเรื่องของการที่อ่ะเราไปอยู่ในภาพสถานการณ์ของคน สองสาม คนเขารักกันอยู่แล้วเรา เหมือนเป็นมือที่สามหรือ เขามีคนของเขาแต่เขาก็ยังวิ่งเข้ามาหาเรา อันเนี้ยลองปรับประยุกต์สถานการณ์ดูค่ะ เราอาจจะไม่ได้เจอกับสถานการณ์ของมือที่สามก็ได้ แต่เราอาจจะเจอสถานการณ์ของการที่ มัน อยู่ในความผูกพันพันธนาการอะไรบางอย่างที่มันไม่ซื่อตรง มันไม่ชัดเจน แล้วมันไม่ มันไม่ควรจะให้ตัวเราเองลงไปเล่นกับเกมอะไรที่ใครบางคนไม่เห็นค่าของตัวเราอะอืม พลังงานค่อนข้างแรงในมุมนี้มากเช่นเดียวกันค่ะ บางทีการที่เราอยากได้คำตอบ แต่ถ้าเรากำลังหาคำตอบจากคนที่ให้คำตอบเราไม่ได้ หรือจากคนที่ชัดเจนกับเราไม่ได้ หรือจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอยู่แล้วอะเราก็ไม่ควรจะ หาคำตอบแล้วอะค่ะ เราควรที่จะถอย เราควรที่จะบอกกับตัวเองว่าเราสามารถมีความสุขได้ด้วยครอบครัวของเราได้ด้วยเพื่อนของเรา หรือได้ด้วยคนที่เขาจะรักและเห็นค่าเรา โดยที่ไม่ให้เราต้องเป็นมือที่สอง มือที่สาม หรือเป็นตัวสำรองของใครอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวประมาณนี้ของทุกๆผู้ชมก็ได้ค่ะ ป่านรู้สึกว่าสารค่อนข้างเด่นขึ้นมาเฉพาะสำหรับบางคนเท่านั้น แล้วก็กำลังจะถูกบล็อกด้วยโทรจักระแล้วนิดหน่อย <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ข้อมูลในประมาณนี้ละค่ะว่าในอาทิตย์นี้อย่าเป็นอาทิตย์ที่เราแบกภาระทางด้านเรื่องของความรักเอาไว้กับตัวเราเลย ในอาทิตย์นี้อยากจะให้มีความสุขกับคนรอบข้างจริงๆถ้าหาคำตอบหรือถ้าพยายามที่จะเค้นให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีจากคนที่เราคิดถึงอยู่ ให้มันรู้ว่าในอาทิตย์นี้ไม่ใช่ทิศทางที่เหมาะสมสำหรับการจะบุกตะลุยกับการที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันต้องมีแฟนให้ได้เฮ้ยฉันต้องคบกับเขาให้ได้อืมเพราะว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับ สิ่งที่ควรจะเกิดภายในอาทิตย์นี้เลยอาทิตย์นี้ดูเป็นอาทิตย์ของการที่ กลับมาตั้งใจเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งศึกษาหาความรู้หรือว่าพัฒนาทางด้านความสงบส่วนตัวของเราอย่างเช่นถ้าถ้าถึงเวลาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปทางธรรมมากๆนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นช่วงที่ควรจะทำเพื่อให้เราอะไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็เพื่อไม่ให้ตัวเราเองอะเหมือนแบบว่าเดินไปในทิศทางที่มันจะไปผูกพันธนาการหรือไปสร้างบาปกรรม หรือไปสร้างความไม่ยุติธรรมกับเรื่องราวตรงนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้จนถึงช่วงอนาคตข้างหน้าสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นิดหน่อยค่ะอืมหมายถึงว่าถ้าหากว่าแบบเรามัวแต่บุกตะลุยอ่ะเราอาจจะพลาดเลือกการกระทำอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมในเรื่องของความรักได้ไม่ว่าจะแบบเจอเหตุการณ์ สองสาม คนจริงๆหรือไม่ว่าจะเป็นแค่เรากับคนที่เราคิดถึงแต่ถ้าหากว่าเหมือนนึกนึกภาพดูเนาะถ้าหากว่าเรา หึงมากๆหวงมากๆงอแงมากๆเราอาจจะทักเขาไปพูดจาไม่ดีหรือแบบทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันทำให้เรา กับเขายิ่งออกห่างไปจากกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะที่ป่านเน้นไปในมุมของความสัมพันธ์แบบ มีคนหลายๆคนอยู่ในพลังงานในช่วงอาทิตย์นี้มันเป็นเพราะว่า หลังสำรับเราติดอยู่กับสามถ้วยกลับหัวอะค่ะอ่ะส่วนมากเขาจะบอกกันว่าสามดาบเป็นไพ่ของแบบว่ามือที่สองสามอะไรประมาณนี้เนาะแต่ไพ่ที่แรงที่สุดสำหรับป่านเลยแล้วพูดถึงความไม่สบายใจในเรื่องของอารมณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนอ่ะมันคือไพ่สามถ้วยกลับหัวนี่แหละเราไม่มีความสุขเพราะว่าเราไม่ได้รับความสุขจากคนที่เราอยากจะให้เขามาสร้างความสุขให้กับเราหรือเรากำลังไม่มีความสุขเพราะว่าเห็นว่าเขาไปมีความสุขกับคนอื่นแทนที่จะให้ความสำคัญกับตัวเราแล้วเมื่อไหร่ที่เรายิ่งจับจ้องกับพลังงานตรงนี้มันทำให้เราเป็น Empress กับหัวคนที่สามารถเลือกการกระทำที่ไม่เหมาะสมสำหรับเรื่องราวตรงนี้ได้แล้วมันยิ่งทำให้มันเกิดความหึงหวงความไม่สบายใจความ หลุดออกไปไม่ได้อะจนเราลืมว่าเรามีค่าในตัวเราเองมากกว่าที่จะมาผูกพันอยู่กับสถานการณ์อะไรประมาณนี้อะค่ะถามว่าณวันที่ เราอยู่กับสถานการณ์ สองสาม คนแบบนี้แล้วเรา ลืมไปเลยว่าเราต้องเห็นค่าตัวเราเองมันเกิดขึ้นได้ไหม ป่านบอกได้ตรงๆเลยว่ามันเกิดขึ้นได้อะบางทีเราเข้าข้างตัวเองมากเกินไปว่า เออเราควรจะได้รับสิ่งที่ดีจากคนคนนี้ที่เขาก็เคยเหมือนแบบมีคำสัญญาอะไรบางอย่างให้กับเรา มีความสนใจในตัวเราหรืออยากจะสร้างความยุติธรรม อย่างเช่นจะบอก ยกเลิกสัญญาจะบอกเลิกอีกคนนึงแล้วแบบเลือกเราแทน แต่แต่เรื่องของเรื่องมันคือถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมแต่แรกอะค่ะ มันควรจะเจอกันในพลังงานที่เหมาะสมแต่แรกอยู่แล้วด้วยซ้ำไป หรือถ้ามันไม่เหมาะสมตอนนี้ในอนาคตกลับมาในอย่างระบบที่ถูกต้องอย่างเช่นไปเลิกกับเขามาแล้วเป็นคนโสดแล้วจริงๆแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่า ป่านว่า อืม แต่มันมีโอกาสสูงมากที่เราจะเข้าข้างความรู้สึกของตัวเราแล้วทำให้เรายิ่ง ยิ่ง ยิ่งทำอะไรในมุมที่มันไม่เหมาะสม แล้วมันยิ่งเป็นกลายกลายเป็นการผูกกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ พลังงานค่อนข้างไหลมาแรงมากเลยในเรื่องนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นในอาทิตย์นี้ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้จริงๆกับการที่ ปล่อยไปเหอะมาสร้างความสุขส่วนตัวของตัวเรา ให้รู้ว่าเรามีความสุขได้ด้วยคนที่เหมาะสมสำหรับเรามากกว่าคนคนนี้ที่เราพยายามจะเปิดใจเท่าไหร่ เราพยายามจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้เท่าไหร่ หรือพยายามจะ บอกว่าเขาเป็นของเราเท่าไหร่ เขาไม่เคยเป็นของเราจริงๆเลยสักทีนึงอะค่ะ โอ้ Romance Angel ค่ะ Heart to Heart Conversation ค่ะ Honestly discuss your feeling with each other มันอยู่ในช่วงที่มันคงได้มีโอกาส คุยกัน มันมันคงได้คุยกันในมุมที่ว่า แบบที่ป่านรู้สึกอะถ้าเขาไม่ร้องขอให้เราอยู่ เราก็พยายามร้องขอให้เขาอยู่กับเรา หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้ ไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะต้องใจอ่อน แต่ว่าการใจอ่อนในสถานการณ์ที่มันผูกติดกันเอาไว้ด้วยพันธนาการที่มันไม่เหมาะสมขนาดนี้อะค่ะ สู้เราใจแข็ง ตัดเขาไปก่อน แล้วไปเปิดใจ ให้กับคนที่ เขาคิดถึงเราอย่างจริงใจอย่างบริสุทธิ์กว่าคนคนนี้ นิดนึงค่ะ ป่าไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไปผูกกับเฮโรฟานกับหัว มันไปผูกกับเรื่องของ คนมากมาย พลังงานของ การยื้อการลังการ การพยายามอยากจะได้ สัญญาอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนจากใครบางคนน่ะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ยุติธรรมเลยที่ควรจะต้องเกิด หมายถึงว่าถ้าเขาติดอยู่กับใครอยู่ เขาก็ต้องไป เขาก็ควรจะไปเคลียร์คนคนนั้นของเขา ถ้าเราติดอยู่กับใครอยู่จริงๆ เราก็ควรจะต้องไปเคลียร์กับคนคนนั้นของเราจริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม Lover Oracle ค่ะ อืม เท่าที่ล่วงมายังไม่ใช่ <laughs> พลังงานยังไม่ใช่เนาะ ก็เลยขอสับต่อหน่อยนึงอ่ะ Emotions are natural and a necessary part of life, but they can also distort your perception and cloud your vision. In order to see things clearly, you must let go of resentment. อืม ป่านพูดถึงเรื่องใจแข็งใจอ่อนน่ะ จริงๆ ป่านรู้สึกว่า เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นอาทิตย์ที่เขาพยายามจะทำให้เราใจอ่อน หรือเราพยายามจะให้เขาใจอ่อน หรือเราทั้งสองคนยังต่างมีความรู้สึกดีๆ ที่มันทำให้ มาเจอหน้ากัน มาคิดถึงกัน แล้วมันยัง ใจอ่อนกับเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี้ย แต่เอาเข้าจริงมันเป็นอาทิตย์ที่เราจะต้อง ตัดใจมากๆแหละ เป็นอาทิตย์ที่เราจะต้องปล่อยภาระที่เราถือมาสักพักหนึ่งออกไปให้ได้แล้ว เราต้องรู้ว่าเฮ้ยบางทีอะเวลาเราเข้าข้างความคิดของตัวเราหรือเราเข้าข้างความคิดของตัวเขา มันจะทำให้เกิดข้อดีหรือมันจะทำให้เกิดสิ่งที่มันยังเหมือนบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเหตุการณ์นี้สำหรับเรื่องราวระหว่างเรากับคนคนนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ไอ้ข้อดีนั้นน่ะอย่าลืมว่ามันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนความต้องการส่วนตัวของเรา ป่านรู้สึกว่าอยากจะให้มองเรื่องนี้จากตรรกะ แบบ แบบถ้าหากว่าเราไม่ใช่คนที่อยู่ในเรื่องนี้ แล้วเรามาเจอเรื่องราวอย่างเงี้ย คนสองสามคนหรือคนที่ ถูกอีกฝั่งหนึ่งกระทำอย่างไม่ใยดีอยู่ แล้วเรายังเห็นใจกับเขาอยู่ แล้วเรายังให้โอกาสเขาอยู่อะ ถ้าเราเป็นคนที่ดูละครเรื่องนี้อยู่อะ เราอาจจะบอกว่านางเอกมันไม่ฉลาดเลยว่ะ มันคิดอย่างนี้ได้ยังไงวะ ด้วยซ้ำไปอะ แต่ในขณะเนี้ยที่เราดันมาอยู่ในเรื่องนี้ แล้วเราเป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้อยู่อะ เราดันทำการกระทำซ้ำเดิมกับ สิ่งที่เราบอกกับตัวเราเองว่าเราจะไม่ทำ กับสิ่งที่เราเคยบอกกับตัวเราเองว่าเราไม่อยากมีความรู้สึกในทิศทางเนี้ย แต่เราเข้าข้างอะไรบางอย่างอยู่ ป่านรู้สึกว่า อาจจะเป็นช่วงที่มันต้องชัดเจน กับการกระทำกับความคิด ในเรื่องของความรู้สึกมากๆค่ะ อาจจะเป็นผลกระทบจากของพลังงานต่างๆที่ฟูลมูนกำลังจะช่วยให้เราต้องทิ้งอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราจริงๆออกไปให้ได้ แล้วก็ในขณะนี้ที่กำลังเข้าสู่ช่วงปลายปีกันแล้วอะค่ะ พลังงานของเขาก็คงยิ่งอยากจะให้เราเคลียร์อะไรที่มันไม่เหมาะสมจะได้ไม่ต้องแบกมันข้ามปีไปด้วยซ้ำไปก็ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เสมอเลยค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันในเดือนหน้า เดือนหน้าคืออะไร เอาแค่อาทิตย์หน้าก่อนค่ะ แล้วก็กลับมาทำไลฟ์แล้วค่ะ ทุก New Moon Full Moon จะแจ้งล่วงหน้า หนึ่ง วัน เพื่อบอกว่าไลฟ์วันไหนมาอ่านพลังงานผ่านไพ่กันค่ะ ถ้ามีโอกาสทางด้าน soul growth หรือการคุยทางเรื่องพัฒนาตัวเองก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาทำเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย